เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกัน ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตรการโครงการเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาได้ทำการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรไปแล้วกว่า เจ็ด ล้านรายนะครับ แต่ก็ยังมีบางคนเนี่ยที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร หรืออยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อไปนะครับ คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวัน เพียงแต่กดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็คือผู้ที่อยู่ในระบบอยู่แล้ว มีข้อมูลอยู่ในระบบอยู่แล้วเนี่ย ก็มีการโอนเงินไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่ได้รับเงินและกลุ่มที่สองก็คือผู้ที่ขึ้นทะเบียนภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีบางรายเนี่ยที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา วันนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรเขาได้ แจ้งนะครับว่าสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้แล้วด้วยตนเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป สำหรับสถานที่ในการยื่นอุทธรณ์ หนึ่ง สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งสอง สำนักงานประมงจังหวัด หรือประมงอำเภอทุกแห่ง สาม สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ปศุสัตว์อำเภอทุกแห่ง สี่ กรมหม่อนไหมและศูนย์หม่อนไหม ยี่สิบเอ็ด แห่ง ห้า สำนักงานการยางแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดและสาขาทุกแห่ง หก ยาสูบแห่งประเทศไทยในส่วนภูมิภาคทุกแห่ง เจ็ด สำนักงานอ้อยและน้ำตาลทรายในส่วนภูมิภาคทุกแห่งแปด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเป็นเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งมีการโอนเงินไปบ้างแล้ว และในกลุ่มที่สอง ก็คือผู้ที่ขึ้นทะเบียนภายใน สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้ ก็สามารถไปยื่นอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ตามหน่วยงานที่ท่านได้ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ และนอกจากนี้เนี่ย เกษตรกรยังสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลของตนเองได้อย่างเบ็ดเสร็จในที่เดียวได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ทั้งผลการขึ้นทะเบียน ตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยา ตรวจสอบผลการโอนเงิน แจ้งช่องทางการรับโอนเงิน และตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยานะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ